สวัสดีชาว GAMER ผมยินดีต้อนรับสู่การ EVA GAMER กิน EVA เจ้าเก่านะวันนี้ผมจะมาเล่นกลับเล่นเกมเทนนิสอีกแล้วนะแต่วันนี้ผมจะมาเล่นเกมเทนนิสชาวล็อกนะฮะ เป็นยังไงวะเทนนิสชาวล็อกนะฮะนี่เลยฮะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเทนนิสชาวล็อกเขาเล่นยังไงเนี่ย เล่นคนเดียวนะคอม normal เอาผมเซตดูก่อนนะ ให้ได้ ไปเทนนิสชาวล็อก Let's go ตัวละครที่ผมสร้างไว้นะ EVA โพนี่นั่นเองฮะมาสู้กับมาเรียชราโปวา
Maria Sharapova.
นะ <laughs> ล็อกไหมล่ะ ผมทรงโมฮอคนะใส่แว่นโดนใจฮะ แน่นอนนะว่า แล็กเก็ตของเขาต้องไม่ธรรมดานะ คู่เอากีตาร์มาตีเลย
Player 1 to serve.
มา มึงเจอชาวล็อกหน่อยมึงเทนนิสใช่ไหมมึงเทนนิสใช่ไหม นี่เทนนิสเทนนิส เทนนิสชาวล็อกเทนนิสชาวล็อก
15 love.
น่ะโอ้ ไอ้เหี้ยเทนนิสชาวล็อก โมฮอคตามมาด้วยไอ้เหี้ยสุดยอดครับเอาจ้ามาโยกโยก ตบด้วยกีตาร์ตบด้วยกีตาร์ ไอ้ แม่งเฟี้ยวดีว่ะ มันใช่เทนนิสหรือเปล่าเนี่ยตบด้วยกีตาร์ตบด้วยกีตาร์ มา ไอ้เชี่ย ตบด้วยกีตาร์แบ็คแฮนด์
Player 1.
เยี่ยม
Sharapova to serve.
มาตามันเสิร์ฟแล้วครับ ชลาโปว่าเสิร์ฟเหรอ ตบเลยฮะตบเลยครับ โด สู้สาวซาล็อกได้บอ ตบชาร์จพลัง แน่นอนนะ มา หวดหวดหวด โยกโยกโยก โยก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  โอ้โหแม่งร้อง มึงร้องซะกูตกใจเลย มา เฮ้ยเหี้ยตามไม่ทัน โอ้ยกูแพ้กูกีตาร์หวดเลยนะ เฮ้ย แน่นอนนะฮะ อุ้ยอุ้ย
40-30.
ตามอยู่ฮะ เฮ้ยเอ้ยจ้า ไอ้ชา ยังไงยังไงยังไง ฮึดตบครับ กีตาร์ชาวล็อก มา ดิวแล้วดิวแล้ว โยกมา โยกมา โยกไป ฮึดอาชา ฮึดแบ็คแฮนด์ เยี่ยม ได้แน่นอนนะ มา <laughs> กีตาร์ไฟฟ้าด้วยมึง เอ้ย มึงรู้จักเทนนิสชาวล็อกน้อยไป นี่ตามไม่ทันเยี่ยมได้คะแนนแล้วครับโอ้โห ว้าว <laughs> ผมก็ไม่ได้ให้ดูแค่นี้นะครับกีตาร์ชาวเทนนิสชาวล็อกนะฮะเจอกันในคลิปต่อไปแล้วกันนะฮะ